เดี๋ยวก่อนอย่ากดข้ามเพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้กับ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชาแนลนะครับ มาเริ่มไปที่ตำนาน K-POP อย่าง Super Junior ที่เตรียมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีแห่งความผูกพันโดยการนำคอนเสิร์ต Super Show สิบ กลับมาจัดที่ประเทศไทยอีกครั้ง ซึ่งถือเป็นครั้งที่ สิบ พิสูจน์ฉายา Legendary Performance King โดย production ตระการตาที่ Impact Arena ถึง สอง รอบการแสดงในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ แฟนคลับเอลฟ์เตรียมตัว presale บัตรได้ก่อนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ทาง All Ticket ก่อนจะจัดจำหน่ายรอบบุคคลทั่วไปในวันที่ สิบสาม ตุลาคมครับ ถัดมาที่ฝั่ง K-Drama กับการกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบเอ็ด ปีของซงซึงฮอน หรือพี่ชายจากซีรีส์ในตำนาน Autumn in My Heart ที่จะมาทำให้หัวใจแฟนๆนั้นพองโตอีกครั้งในงาน สองพันยี่สิบห้า ซงซึงฮอน Fan Meeting The Next Chapter ที่จะพบกับแฟนๆชาวไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ณ แจ้งวัฒนะหอลเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ โดยบัตรจะเปิดจำหน่ายพร้อมกันในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับ ปิดท้ายที่วงการ J-POP กับศิลปินน้องใหม่ที่น่าจับตามอง WOLFHOWLHARMONY ที่เตรียมระเบิดพลังเสียงและการแสดงอันทรงพลัง มาปิดทัวร์บาคุออง Dream Final ที่กรุงเทพในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ณ ไทยซัมมิททาวเวอร์ งานนี้โลเวอร์ชาวไทยห้ามพลาดโอกาสที่ได้สัมผัสความมันส่งท้ายปีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบข่าวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ